สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปส่งท้ายสำหรับค่ำคืนนี้ครับคือดาวโจนส์นะครับ เดี๋ยวขอ เกริ่นกระชับกระชับนิดหน่อยครับ <laughs> คุยกันก่อนนอนเนาะ ดาวโจนส์อาทิตย์ที่แล้ว น่าจะเป็นเจาะไม่มาเลยครับ น่าจะเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนเลย ที่เจาะไม่มาคือสลบทั้งอาทิตย์ครับ คือสลบทั้งอาทิตย์เลยอาทิตย์แล้วอะ น่าจะเป็นในรอบครึ่งปี ไม่เคยที่มีอาทิตย์โอ้โหนานมากที่เจาะไม่เข้าทั้งอาทิตย์นะครับ ก็เริ่มนับหนึ่งใหม่ครับเริ่มนับหนึ่งใหม่เพราะว่าสถิติที่เดินยาวมาแล้วมันจบด้วยการสลบทั้งอาทิตย์แล้วมาเริ่มนับหนึ่งใหม่กันไปเบาๆเนาะเป็นรอบแรกด้วยครับเดี๋ยวมาฟังวิเคราะห์คร่าวๆครับดาวโจนส์เปิด176 17605ครับ เปิดเลขตัวแทน พี่น้องตัวแทน ซึ่ง16อาจจะตาม38หรือตาม06ขอประทานโทษครับ05อาจจะตาม16หรือ38เป็นไปได้ครับเดี๋ยวฟังผมวิเคราะห์คร่าวๆครับตัวแปรแรกที่มองดูถามว่าทำไมวันนี้มาเร็วเพราะว่ามันลบไป2 300 400 500จุดแล้วไม่น่าขึ้นบวกแล้ว ความน่าจะเป็น ท้าย8ท้าย3ท้าย3ท้าย8พอลบอาจจะสลับบนล่างได้นะครับ8338และอีกคู่นึงคือ4774ครับผมมองไว้นะผมมองอยู่2คู่นี้ น่าจะท้าย7ท้าย7ท้าย4หรือท้าย4ท้าย7หรือท้าย8ท้าย3ท้าย3ท้าย8มองอยู่2ตัวแปรแต่ผมจะลดให้เหลือ2ลดที่เหลือแค่ตัวแปรเดียวครับคือคู่ผมชอบ4774ครับ ผมชอบ4774 98ผมก็ดึงมาคู่นึงเลยกัน และในเมื่อมันเป็นเลขตัวแทนพี่น้องเลขตัวแทนพี่น้องครับผมโอกาสปิดพี่น้อง ตัวแทนเป็นไปได้สูง คู่กันสำหรับท้าย4ท้าย4ท้าย7เลขตัวแทนจะคู่กันที่54 27 54 27 27 54 27 27 54บนล่างสลับล่างสลับกันได้นะครับแล้วก็94 87 94 87ซึ่งเป็นคู่พี่น้องเลขตัวแทนเหมือนกันครับและอีกคู่นึงที่ชอบคือ98 83 98 83ถึงผมดึงมาจากที่ท้าย3ท้าย8ท้าย4ท้าย7ผมดึงมาคู่กันที่ตรงกับเลขพี่น้องกับตัวแทนนะครับ แล้วก็16ติดไปครับ16 16แถมไปครับ16แถมเป็นตัวกันทุนไปกันผมว่า น่าจะแนวนี้ครับน่าจะแนวนี้100มัด8ครับ100มัด8แต่รอบแรกเนาะงั้นก็แสลงมาแล้วว่าอาทิตย์ที่แล้วเจาะไม่มาเลย <laughs> ขยาดเลยสำหรับท่านที่ตามก็ต้องขออภัยครับปกติวันศุกร์อย่างน้อย วันศุกร์ก็เสียสถิติไปเดินยาวมากวันศุกร์นี้น่าจะเป็นโหหลายเดือนมากที่วันศุกร์เลขเด่นเจาะบนล่างแตก3ตัวนะโห สรุปแล้วอาทิตย์แล้วสถิติเอาไปลงหม้อหมดครับสลบหมดต้องขออภัยสำหรับคนที่ติดตามเนาะ ยังไงก็มาลุ้นกันต่อวันนี้รอบแรกเป็นเช่นไรครับเบาๆไปก่อนแล้วกันครับก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ เฮงๆรวยๆนะครับก็ ขาลูด4774ก็ชอบ4มากกว่า7นิดนึงครับสำหรับถ้ากรณีไม่ชอบจับนะ4774 8338รูดวิ่ง4รูดวิ่ง7 7 7ก็สวยครับทั้ง4ทั้ง7แต่ให้ถ้าขาลูดตัวเดียวผมดูแป๊บนึงครับขอดูสถิติแป๊บนึงนะครับสักครู่ครับสักครู่7 7โอเคครับชอบ7มากกว่า4นิดนึงครับ แต่ก็รักทั้งคู่จริงๆนะ เสียไม่อยาก จะตัดใจจากเลขอะไรเลย4774 4774 4774โอเคครับวิขารูดขาวิ่งจัด7ไปแล้วกันเนาะถ้าชอบ4เล่น4ไปกันแต่ผม ชอบ7เนี่ยก็นิดนึงครับประมาณ ไม่ถึงมิลนะ <laughs> ครับราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับผม